สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับ วิธี เข้าไปตั้งรหัสผ่าน gmail ในเครื่องของเราใหม่นะครับ gmail ของเรานั่นแหละครับ เราใช้มานานครับบางทีเพื่อนๆก็อาจจะลืมนะครับลืม หรือว่าเราไปซื้อโทรศัพท์มาจากร้านเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะได้ใช้ gmail วันข้างหน้า ยิ่งเป็นยุคนี้ช่วงนี้นะครับ คลิปเรียวกำลังระบาดนะครับ นั่นแหละครับ ทีนี้ เพื่อนๆลืมรหัสเมลร้านก็ใส่ให้เขาใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะใช่ไหมครับขอให้มันใช้ได้ ลืมเมลลืมรหัส gmail เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ คลิปนี้ผมจะมีวิธีแก้นะครับเข้าไปตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ เข้าไปตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ เพื่อว่าเราจะทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับ เกี่ยวกับ Facebook นะครับส่วนมากนะครับ คลิปเรียวนะครับเราจะ ทำธุรกรรมกับต่างประเทศเขาต้องใช้เมลนะครับ สำคัญมากเลยครับเมลนะครับ นี่เป็น Android นะครับเป็นยี่ห้อ Oppo นะครับที่ผมมา แบ่งปันสาธิตให้ดูเนี่ยเป็น Oppo นะครับ Android นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา ทั้งทำทั้ง Android แล้วก็ iPhone ด้วยนะครับ iOS ด้วยนะครับว่าเข้าไปตั้งรหัสผ่านใหม่เข้าไปอย่างไรครับมาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆมือถือต้องมีเน็ตนะครับต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีรหัสหน้าจอไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับของผมมีรหัสหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมปลดรหัสหน้าจอก่อน เริ่มแรกเลยครับเพื่อนๆเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เข้าไปที่เมลครับเมลเพื่อนๆอยู่ตรงไหนครับ ของผมเอาออกมาไว้ตรงนี้นะครับข้างหน้านี้เลยนะครับนี่เลยครับตัว M นะครับตัว M เนี่ยเมลครับ gmail เข้าไปเลยครับ บางคนก็อาจจะอยู่ในกลุ่มเล็กๆนะครับหาดูนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เข้ามาเมลแล้วนะครับมาหน้านี้นะครับคลิปนี้ผมจะสอนละเอียดเลยนะครับเข้าไปตั้งรหัสผ่าน gmail ใหม่นะครับ เข้าไปตรงรูปคนขวามือด้านบนนี้เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วพอถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็แตะเข้าไปตรง จัดการบัญชี Google นี่ครับในสี่เหลี่ยมยาวๆเนี่ยผืนผ้าเนี้ยแตะเข้าไปปุ๊บ ทีนี้นะครับ เราก็เลื่อนครับ เลื่อนแถวตัวหนังสือแถวด้านแถวบนเนี่ยเลื่อนครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปมาหาคำว่าความปลอดภัยนี่ครับแตะเข้าไปตรงความปลอดภัยครับเพื่อนๆแตะเข้าไปปุ๊บ เลื่อนขึ้นครับทีนี้เราเลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปครับค่อยๆเลื่อนครับ เพื่อนๆจะเห็นรหัสผ่านนี่ไหมครับ คำว่ารหัสผ่านเปลี่ยนแปลงล่าสุดของผมเปลี่ยนแปลงล่าสุด3 พฤษภานะครับ แตะเข้าไปเลยครับรหัสผ่าน รอครับรอเขานั่นอยู่ ปุ๊บ ทีนี้นะครับพอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่คือเมลของในเครื่องของผมนะครับของเพื่อนๆก็อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เมลนะครับ gmail นี่แหละครับตัวนี้สำคัญ เขาก็จะบอกว่า หากต้องการดำเนินการต่อไปการต่อโปรดยืนยันว่าก่อนว่าเป็นคุณ เขาถามหารหัสหน้าจอครับไม่ใช่รหัสหน้าจอคือรหัสผ่าน gmail ครับขออภัยครับ รหัสผ่าน gmail เราก็จำไม่ได้เราไม่รู้หรอกครับไปซื้อมาร้านก็ใส่ให้ครับ ถามหารหัสผ่านนะครับ password เราจำไม่ได้หรอกครับ ทีนี้วิธีเข้าไปตั้งรหัสผ่านใหม่เข้าไปแก้รหัสผ่านทำไงครับ กดตรงนี้ครับหากลืมรหัสผ่านนี่ครับกดเข้าไป แตะเข้าไปครับ แตะเข้ามาแล้วก็ดำเนินการต่อครับ เขาจะถามก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับมีรายละเอียด ใช้การล็อกหน้าจอหากต้องการเข้าถึงบัญชีให้ยืนยันตัวตนของคุณด้วยการยืนยันการล็อกหน้าจอ ถ้าของเพื่อนๆบางคนไม่มีการล็อกหน้าจอไม่มีรหัสล็อกหน้าจอเขาก็จะถามอีกแบบหนึ่งครับเขาก็จะถามว่าให้ส่งรหัสยืนยันไปทาง หมายเลขของคุณไหมหมายเลขโทรศัพท์ของเราที่อยู่ในเครื่องนี่แหละเราก็ตกลงไปเลยครับ เราก็ดำเนินการต่อครับอันนี้ผมจะยืนยันด้วยรหัสหน้าจอนะครับดำเนินการต่อไปนะครับ เห็นไหมครับเราก็ใส่รหัสผ่านครับรหัสผ่านหน้าจอครับของผม ตั้งรหัสผ่านหน้าจอไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีรหัสผ่านหน้าจอก็จะง่ายเข้าง่ายนะครับทางนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่เลยครับทีนี้ รหัสผ่านใหม่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยเขาไม่ให้นะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขด้วยนะครับตัวเลขสักภาษาอังกฤษนี่สัก5ตัวครับ5ตัว6ตัวใส่ไปเลยครับอย่างต่ำต้อง8ตัวนะครับทั้งตัวเลขทั้งภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนเลยครับ เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนใส่ตัวไหนก็ได้ครับชื่อเราก็ได้นะครับ ขอให้มีตัวพิมพ์ใหญ่สักตัว2ตัวแล้วก็ต่อนั้นจากนั้นก็ตัวพิมพ์เล็กครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขครับ หรือจะใส่ ทั้งภาษาอังกฤษด้วยก็ได้นะครับ ทั้งต้องใส่ตัวเลขด้วยครับขออภัยนะครับ ทีนี้นะครับลองพิมพ์ดูครับ พิมพ์เข้าไปเห็นไหมครับ เวลาเราเขาพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันจะหายนะครับตัวหนังสือที่เรารหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งไปมันจะหายใช่ไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้พอเพื่อนๆจะมา confirm มายืนยันรหัสผ่านใหม่อีกทีนึงเนี่ยก็จะจำไม่ได้ว่าใส่ตัวไหนไปบ้างนะครับเพราะมันไม่เห็นนะครับ วิธีแก้ยังไงครับนี่ครับดวงตาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้มันดวงตาเขาปิดดวงตาไว้นะครับมันก็เลยไม่เห็นอะไรนะครับ ให้เราแตะตรงดวงตานี่ครับแตะเปิดครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็แตะเปิดครับยืนยันนี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปตัวไหนมันจะเห็นหมดนะครับถ้าเราเปิดดวงตา เห็นไหมครับมันจะไม่ลบนะครับนี่ อย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็จะรู้นะครับว่ารหัสใหม่เราตัวไหนเราก็ยืนยันอีกทีนึงครับ ยืนยันเข้าไปเลยครับใส่เข้าไปครับใส่รหัสผ่านใหม่ง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วก็ยืนยัน เครื่องนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับผมยังใช้อยู่นะครับ ถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วก็เท่ากับว่าเราได้ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับรหัสผ่าน gmail ของเรานะครับในเครื่อง แล้วก็จดไว้ด้วยนะครับบันทึกไว้ด้วยจำไว้ด้วยนะครับว่าใส่ตัวไหนนะครับเพราะเวลาเราไปทำธุรกรรมอะไรนะครับ ในแพลตฟอร์มที่เรากำลังที่นิยมกันอยู่เนี่ย นะครับถ้าใส่ อันแรกก็ใส่อันที่สองให้เหมือนกันนะครับยืนยันแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านแค่นี้เองครับ แต่ในที่นี้ของผมผมจะไม่เปลี่ยนครับผมยังใช้อยู่นะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็ทำผ่านไปแล้วแล้วก็ทำตามขั้นตอนไป แล้วก็ผ่านแล้วก็ใช้ได้เลยครับเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ นี่แหละครับวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านของ Android นะครับเครื่องนี้เป็น Oppo นะครับเป็นยี่ห้อ Oppo ครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองใหม่อีกทีลองเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งครับลองใหม่สักรอบหนึ่งนะครับ อันแรกเลยเข้าไปเมลครับเมลของเพื่อนๆบางทีจะอาจจะอยู่ในกลุ่มเล็กๆนะครับนี่ผมดึงออกมามันอยู่ข้างนอกครับ ตัว M นี่ครับเข้าไปเห็นไหมครับ แล้วก็เข้าไปมุม ตรงลูกคนเล็กๆด้านบนเนี่ยครับนี่ครับขวามือนี่ แล้วก็แตะเข้าไปตรง จัดการบัญชี Google ครับแตะเข้าไป ทีนี้ก็เลื่อนครับเลื่อนครับเลื่อนหาแตะเข้าไปความปลอดภัยครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเห็น นี่ครับรหัสผ่านครับแตะเข้าไปตรงนี้ นี่ครับ เข้ามาตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมเข้ามารอบนึงก็เลยไม่ได้ถามอะไรมากนะครับ แต่เปิดดวงตาครับนี่เปิดดวงตาใส่รหัสผ่านใหม่ แล้วก็ยืนยันก็ต้องเปิดนะครับเพราะว่าเราจะไม่เพราะว่าถ้าไม่เปิดดวงตาเราพิมพ์อะไรเข้าไปมันก็จะหายลบเลยลบเลยนะครับเป็นจุดเฉยๆนะครับ นี่คือวิธีที่เปิดดวงตาให้เราพิมพ์รหัสผ่านใหม่จะได้เห็นจะได้รู้นะครับแล้วก็เรามายืนยันอีกทีหนึ่งเราก็จะได้ใส่ถูกด้วยนะครับ แค่นี้ครับของ Oppo นะครับเป็นของ Android นะครับเดี๋ยวผมจะ เอา iPhone มาแนะนำอีกนะครับวิธีเปลี่ยนรหัสApple ID นะครับ เครื่องนี้เป็น iPhone นะครับ iPhone 6s Plus นะครับผมจะมาแบ่งปันวิธีนะครับใครที่ใช้ iPhone นะครับ ลืมรหัสผ่าน Apple ID นะครับเราเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับง่ายๆครับ ไปกันเลยครับ ผมมีรหัสหน้าจอนะครับ ส่วนมากแล้วใครที่ใช้ iPhone ก็จะมีรหัสหน้าจอนะครับ ไปเลยครับแล้วเข้าไปตั้งค่าครับ ตั้งค่านะครับเราเข้ามาตรงนี้ครับ ชื่อของเรานี่ครับ Apple ID Account นี่ เสร็จแล้วนะครับเข้าไปตรงนี้ครับรหัสผ่านและความปลอดภัยตรงนี้ครับแตะเข้าไป รอนะครับรอก่อน ทีนี้นะครับเราแตะข้างบนเลยครับเปลี่ยนรหัสผ่านครับแค่นี้ครับง่ายๆครับ เขาจะถามหารหัสหน้าจอนะครับเราเข้าทางรหัสหน้าจอนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีรหัสหน้าจอเขาก็จะถามหาเขาก็จะส่ง รหัสยืนยันไปทางเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านหน้าจอเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับเราจะใส่ตัวไหนเราก็ใส่ไปแล้วก็ยืนยันนะครับให้เหมือนกันนะแต่ iPhone มันจะไม่เห็นนะครับ iPhone ไม่เหมือน Android นะครับ ใส่ไปก็จะลบจะหายเป็นจุดไปเลยนะครับ iPhone ไม่มีที่ดวงตาให้เปิดนะครับให้เพื่อนๆจดไว้ก่อนครับ ให้ตั้งเขียนรหัสใส่กระดาษไว้ก่อนว่าจะใส่ตัวไหนตัวไหนนะครับแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็ยืนยันทีหนึ่งครับก็แค่นี้ครับเสร็จปุ๊บเราก็ ถ้าเราใส่ตรงกันนะครับใส่อันแรกแล้วก็ใส่ยืนยันเนี่ยตรงกันทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินครับ ตัวเปลี่ยนเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เรานะครับ เขาจะบอกว่ามีรหัสผ่านของคุณต้องมีอักขระอย่างน้อย8ตัว โดย ต้องประกอบไปด้วยตัวเลขอักษรพิมพ์ใหญ่ และอักษรตัวพิมพ์เล็กนั่นแหละครับแค่นี้เองพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใส่ตรงกันทั้งสอง ยืนยันตรงกับอันใหม่เนี่ย เราก็ ตัวคำว่าเปลี่ยนจะขึ้นนะครับเพื่อนๆก็แตะคำว่าเปลี่ยนไปเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จครับ ง่ายๆเองนะครับนี่เป็น iOS นะครับเป็น iPhone 6s Plus แค่นี้ครับ เราจะซื้ออะไรจะทำอะไรก็ได้ตามสะดวกทีนี้เราก็จำไว้ครับจดใส่กระดาษไว้บันทึกใส่ตรงไหนไว้ก็ได้ครับ แค่นี้ครับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail ของ Android นะครับ แล้วก็รหัสผ่านของ iPhone Apple ID นะครับเพราะว่าเราลืมครับในกรณีที่เพื่อนๆลืมนะครับทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ แค่นี้เอง ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของผมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับ การ ความรู้เกี่ยวกับมือถือนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกหน้าจออะไรก็ตามผมจะลงคลิปมาเรื่อยๆครับ ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่คลิปนะครับผมลงไป10กว่าคลิปนะครับเข้าไปดูได้ครับวิธีปลดรหัสหน้าจอวิธีมีหลายอย่างครับเข้าไปเรียนรู้ได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ